ในลาว
ฝั่งนู้นใช่ไหมเป็นลาว
มันอะ มันลื่นแต่
ไหน
ท้องอ่ะท้องเล็กขนาดนี้ที่มันว่าดูดิพวกมันให้อะไรไม่รู้ดูดิตรงนั้นอ่ะเห็นไหม
ไม่เอาแดด
เดินไปเลยลูกไม่เป็นไรจับจับราวไว้จับราวบันไดไว้น่ะเดินไป
ไปด้วยก็ได้เออโอเค เออ พ่อถ่ายรูปให้
ไล่สุด
ไหนย่าเดินได้ไหมย่า
โอ้เออนั่นแหละจับราวบันไดไปเลยทีนี้
เออเดี๋ยวไปล้างมือเดี๋ยวไปล้างมือ
เออเดินมันกระจกก็ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปเลยอ้วน
เก่งไหม
โอ้ย โอ้ขาสั่นขาสั่น
ได้ไปได้
อ้วนจับราวบันไดไปเออ
เราต้องไปถ่ายมุมน้ำ
นี่ลูกมานี่โอ้เห็น
ถ่ายมุมน้ำลูก
มามาเข้า